Sorry, I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me.
กรณีศึกษานะคะ ผู้สูงอายุเป็นหญิงไทยมุสลิมอายุ 84 ปี พูดจาสับสนบางครั้ง ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน หกล้มในห้องน้ำ กระดูกขาข้างขวาหลุด ช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วน ลุกยืนเองไม่ได้ ต้องมีคนช่วย กลั้นปัสสาวะ อุจจาระได้บ้าง แต่ต้องใส่แพมเพิร์ส เดินไม่ได้ ปากสั่นนิดๆ หูขวาได้ยินปกติ หูซ้ายไม่ค่อยได้ยิน ตามีน้ำตลอดเหมือนตามัว แขนซ้ายชาไม่ค่อยแข็งแรง นอนไม่ค่อยหลับ ปวดเอว วัตถุประสงค์ 1. ช่วยผ่อนคลาย กลิ่นหอมจากสมุนไพร ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งสามารถส่งผลดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิต 2. ส่งเสริมการนอนหลับ การใช้หมอนสมุนไพรในระหว่างการนอนช่วยให้หลับสบาย ลดอาการนอนไม่หลับ ซึ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและความดัน 3. การส่งเสริมสุขภาพโดยรวม สมุนไพรที่ใช้ในหมอนมีคุณสมบัติที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดความดันโลหิต เช่น ขิง และตะไคร้ 4. การบำรุงสุขภาพจิต การนอนหลับอย่างมีคุณภาพและการผ่อนคลายสามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพจิตของผู้ป่วย ซึ่งมีความสำคัญในกระบวนการรักษาโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ที่อาจส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการทำปลอกหมอนสมุนไพร มีดังนี้ 1. ใบเตยตากแห้ง 2. ใบมะกรูดตากแห้ง 3. ตะไคร้ตากแห้ง 4. ใบหนาดตากแห้ง 5. พิมเสน 6. ขิงตากแห้ง
เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ
นำตะไคร้และใบมะกรูดที่ตากแห้งแล้วใส่ในกะละมัง ใส่ใบหนาดตากแห้งลงไป ใส่ใบเตยตากแห้งลงไป และใส่ขิงตากแห้งลงไป ใส่พิมเสน จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน
오늘 다른 이유 없이 새빨간 입술처럼 선명한 너 Let me tell you.
널 닮은 시선 너를 안아도 yeah. Obvious, obvious baby. Obvious, obvious baby. Oh, 더욱 빠져가 oh, 숨길 수가 없어. Obvious.
เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วนำมาใส่ในตาข่าย หลังจากนั้นนำมาใส่ในหมอนที่เราเย็บไว้แล้ว แล้วปิดกระดุม ไปให้คุณยายกันค่ะ